มันหลายปวดทันทันวะ
แม่นแบบมัน
ทันทันนะมันหลายปวดมัน
กี่เดือนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปร้องในบ้านในบ้านสารทัดมีสิพ่อ
อันนี้เราว่าเราไอ้ตั้งแต่ตอนไหนนะสงกรานต์ปีนั้นใช่ไหม
หลาย
สงกรานต์สงกรานต์ถึงปีใหม่
ปลาหน่อยไม่รู้จะว่าถังแล้วนะ
ฝน
จ้า
เจ้าตัวน้อยๆแล้วเป็นไฟ
เออเอาไป
ว่าหายเลย
ไม่ได้จะมาเอาดังเขามาไม่ไปกินเพีย
ก็บอกไปเลย
ไม่ค่อยเอาถังให้ค่อยเอากันให้ปลากระบ้านก็หนอก
เออไปเอาถังมาใส่เอาถังมาใส่
ที่ถังค่อยไหม
บัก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 เอา
ไม่มึงก็เอาถุงใส่น็อกแข็งไป
โอ้ยน้องใส่ถังนี่เลย เนี่ย
มึงก็เอาน้ำแข็งไปนี่น้ำแข็งไปนี่
ค่อยเอาค่อยเอาสองแห่เพราะค่อยเพราะอะไร
พัดเอาตัวเล็กใส่เบิร์ดเสียดายมัน
ฮะ
มึงเอาสองแหเบิร์ด
บ่หูล่ะบ่ได้บ่บ่เกี่ยว
ไปตกเอาไม้เลย
ปล่อยไปเยอะ
เดี๋ยวไปเอาลูกปัดจะไปไป
ตัวน้อยมันเอาไปปล่อยไหมตัวน้อยไหม
ปัดจะไปจะไปเอาเพราะวันจะตาย
น้ำใส่ไหม ตักน้ำมาดูตักน้ำมาดู
ตัวน้อยไปปล่อย
ถ่ายวิดีโออยู่ไหม
ปล่อยใส่หน่อย